ในพระคัมภีร์ พระเจ้าเปรียบคริสเตียนเป็นเหมือนกับทองคำธรรมชาติของทองคำที่พบตามแหล่งน้ำหรือแหล่งธรรมชาติ ไม่ได้บริสุทธิ์ มีการเจือปนของแร่หลายๆชนิด ผู้ที่พบทองคำนั้น ก็จะนำทองคำมาสกัด เพื่อเอาแร่อื่นๆที่เจือปนนั้นออกไป การสกัดให้ได้ทองคำที่บริสุทธิ์นั้นจำเป็นต้องใช้ไฟที่จะถลุง พระคัมภีร์เปรียบคริสเตียนเป็นเหมือนกับทองคำและพระเจ้าทรงมีวิธีของพระองค์ที่จะนำเราเข้าสู่กระบวนการของการถลุงเราเพื่อเราจะกลายเป็นทองคำที่บริสุทธิ์เราทุกคนมีธรรมชาติของบาป มีการบัพติศมาสามแบบ บัพติศมาในน้ำแสดงและเล็งถึงการกลับใจใหม่บัพติศมาในพระวิญญาณ คือการจุ่มแช่บัพติศมาในน้ำเรารับแค่ครั้งเดียวก็พอ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราประกาศตัวว่าเราเป็นคริสเตียนที่จะติดตามพระเยซูบัพติศมาในพระวิญญาณ เพื่อเราจะมีฤทธิ์เดชเราพูดภาษาแปลกๆอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณเรารับการเต็มล้นเรารับของประทานเรารับพระคุณผ่านทางพระวิญญาณแต่มีการบัพติศมาอีกประเภทหนึ่งคือการบัพติศมาด้วยไฟซึ่งครั้งเดียวไม่เพียงพอเราต้องอยู่ในกระบวนการของการหลอมขึ้นอยู่กับว่าเรามีสิ่งเจือปนในเรามากน้อยแค่ไหนหากพี่น้องเคยเห็นคลิปที่สกัดให้เหลือเพียงทองคำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้เวลาและต้องมีกระบวนการของมันวันนี้ข้าพเจ้าอยากนำท่านเข้าสู่กระบวนการของการบัพติศมาด้วยไฟ ให้ไฟ ของพระเจ้าไฟที่บริสุทธิ์ เผาผลาญ เพื่อเราจะกลายเป็นดั่งทองคำที่บริสุทธิ์ ยอมเข้าสู่ไฟของพระเจ้า เพื่อท่าน จะปราศจากตำหนิ ในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ท่านจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ ในวันสุดท้าย พระองค์อยากให้ท่าน เข้าอยู่ในกระบวนการของพระองค์เพื่อจะถูกเผา ด้วยไฟของพระองค์ ไฟนี้ไม่ได้เผาให้ท่านตาย แต่กลับให้ท่าน กลายเป็นบุคคลที่ มีเกียรติ และมีสง่าราศีมากขึ้น เมื่อท่านถูกเผา และสิ่งที่เป็น ธรรมชาติบาปของท่าน ค่อยๆถูกนำออกไปเรื่อยๆ ท่านจะบริสุทธิ์ มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ หากท่านอยาก ยืนอยู่ต่อพระเจ้าในวันนั้น และเป็นดังทองคำที่บริสุทธิ์ ข้าพเจ้าหนุนใจให้ท่านเริ่มอธิษฐานต่อพระเจ้าในเวลานี้ส่วนตัว และบอกพระเจ้าว่า ลูกยอมจำนน และขอไฟของพระองค์มาเผาลูก เพื่อลูกจะเป็นทองคำ ที่บริสุทธิ์ สิ่งใดที่ทำให้ชีวิตของลูกนั้น ไม่มีสง่าราศี สิ่งใดที่ทำให้ชีวิตของลูกนั้น ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระองค์ เอาออกไปจากชีวิตของลูก ขอให้พี่น้องเริ่มอธิษฐานส่วนตัวถ้าท่านต้องการ บอกพระเจ้าว่าลูกอยู่ที่นี่ ยกมือของท่านขึ้นมา ลูกต้องการเป็นทองคำที่บริสุทธิ์ ลูกยอมต่อไฟของพระองค์ เพื่อจะเผาลูก เอาสิ่ง ที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของลูก เอาสิ่งที่ไม่มีค่าออกไปจากชีวิตของลูก และเหลือไว้เฉพาะสิ่งที่ มีค่า สิ่งใดก็ตามที่ไม่มีค่า สิ่งใดก็ตามที่ทำให้ สง่าราศีของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของลูกนั้นมัน มืดมัวไป ขอพระองค์ส่งไฟของพระองค์มาเผาด้วยเถิด ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาชาลาบะยาลาบะซันดะคีริยาลาบะชินดะคีริยาลาบะ ชาลาบะชินดะคีริยาลาบะให้พี่น้องยกมือขึ้นมา ถ้าหัวใจของท่านยอมจำนน วันนี้พระเจ้าจะทำการในชีวิตของท่าน หากท่านอธิษฐานด้วยใจถ่อม ฮาเลลูยา ซาลาบายาลาบาซาลาบาชุนดาคิริยาลาบา ซาลาบาชีลาบายาลาบาซาลาบาชุนดาคิริยาลาบาซันดาคิริยาลาบา ซาลาบายาลาบาซาลาบาชุนดาคิริยาลาบาซันดาคิริยาลาบา ซาลาบายาลาบาซาลาบาชุนดาคิริยาลาบาซันดาคิริยาลาบาซันดาคิริยาลาบา ยาลาบาชุนดาคิริยาลาบายาลาบายาลาบายาลา ฮาเลลูยา ยาลาบาชุนดาคิริยาลาบา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์เชื่อเหลือเกินว่าการที่พระองค์ส่งพระวิญญาณ เข้ามาในโลกนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ ทำให้เราพูดภาษาแปลกๆ และไม่ใช่เพียงแค่ทำให้เรา เข้าใจพระวจนะเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ แต่ลูกเชื่อเหลือเกินว่า พระองค์ยิ่งใหญ่กว่านั้น และพระองค์จะทรงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต่างกับที่พระบิดาทรงทำ ไม่ต่างกับที่พระบุตรทรงทำ พระวิญญาณ ไม่ได้เข้ามาในโลก และอยู่ในเราอย่างเงียบๆ แต่พระองค์ อยู่ในเราเมื่อเราทูลเชิญพระองค์ เพื่อ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ และมีผล ต่อนิรันดร์กาล เพราะสิ่งที่พระองค์ทรงทำล้วนมีผลต่อนิรันดร์กาลทั้งสิ้น ผู้ใดก็ตาม ที่ยอมต่อการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้นั้นจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และลูกขออธิษฐาน ในฐานะผู้รับใช้ของพระองค์ ในนามพระเยซู ลูกขอพระวิญญาณทรงเคลื่อนไหว และขอทรงบัพติศมา ทุกคน ที่ถ่อมใจต่อพระองค์ บัพติศมาเขาด้วยไฟของพระองค์เถิด ด้วยไฟที่บริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยไฟแห่งการชำระ เพื่อพวกเขาจะกลายเป็น ทองคำ ที่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิ่งใดที่เจือปนอยู่ในเขาเลย แม้แต่เพียงเล็กน้อย เมื่อถึงวันนั้นวันที่เขาจะยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เขาจะเป็นดั่งทองคำที่บริสุทธิ์ ขอไฟของพระองค์เทลงมา ข้าพเจ้าขอบัพติศมาพวกเขา ด้วยไฟของพระองค์ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยไฟ ที่พระบัลลังก์ของพระเจ้า ขอไฟของพระองค์เทลงมาและบัพติศมาพวกเขาณบัดนี้ ยอมเถิดพี่น้อง ยอมต่อไฟของพระเจ้า ยอมให้พระเจ้าสำแดงกับท่าน ยอมให้พระเจ้าเปิดเผยบางอย่างกับท่าน หากสิ่งนั้นจะทำให้ชีวิตของท่านนั้น จำเริญขึ้น หากสิ่งนั้นจะทำให้ท่านเองนั้น เป็นผู้ที่ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผล ยอมเถิด ขอบัพติศมาพวกเขาด้วยไฟของพระองค์ ขอบัพติศมาพวกเขาด้วยไฟของพระองค์ รวมทั้งข้าพระองค์ด้วย ขอบัพติศมาพวกเรา ด้วยไฟของพระองค์ ความอ่อนแอ ความพ่ายแพ้ จะหลุดออกไป จากพวกเขา ชัยชนะของพระเจ้า กำลังของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้า จะเต็มล้นอยู่ในพวกเขา เขาจะกลายเป็นคนที่พระองค์สามารถใช้เขาได้ เขาจะเกิดผลเพื่อพระเจ้า และเขาจะมีกำลัง มีชัยชนะ เหนือบาป เขาจะกลายเป็นดั่งทองคำที่บริสุทธิ์ เขาจะไม่เสียเวลากับการท้อใจ เขาจะไม่ถูกดึงให้ตกลงไปในการทดลอง ขอบัพติศมาพวกเขาด้วยไฟของเรา ยาราบาชุนดาคิริยาลาบาซันดาคิริยาลาบาชุนดาคิริยาลาบาซันดาคิริยาลาบา ยาราบาชุนดาคิริยาลาบาอธิษฐานภาษาพระวิญญาณด้วยกันนะ ยอมต่อพระเจ้าเถิด เพื่อเชิญพระองค์เพื่อเชิญพระวิญญาณ ต้อนรับไฟของพระองค์ ยาราบายาราบาซันลาบาชุนดาคิริยาลาบาต้อนรับไฟของพระองค์ มาเถิด เชิญเถิดพระองค์เจ้าค่ะ เราไม่เชื่อว่า พระคัมภีร์มีแต่ไฟนรกไฟแห่งการพิพากษาแต่เราเชื่อว่าที่พระบัลลังก์ของพระเจ้าคือไฟที่บริสุทธิ์ และจะช่วยเรา จะช่วยเรา พระองค์ไม่อยากพิพากษาลูกของพระองค์ ไม่เลย พระองค์ไม่ได้อยากพิพากษาลูกของพระองค์เลย แต่พระองค์ทรงเป็น ผู้พิพากษาที่ยุติธรรม และพระองค์อยากช่วยเรา เพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิต ที่ชอบธรรม เพื่อวันนั้นจะเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีที่แท้จริง ขอผู้ที่ยอมต่อพระองค์ จะได้รับความช่วยเหลือ อย่างเต็มที่ ขอทรงช่วยพวกเขา เพื่อพวกเขาจะไม่พ่ายแพ้ ขอชัยชนะ เกิดขึ้นกับพวกเขาเถิด ขอพระองค์ประทานชัยชนะให้กับทุกคน ยาราบชินดาคริยาราบสันดาคริยาราบ ขอพระองค์ประทาน พระคุณ ขอทรงทำการอัศจรรย์ ให้กำลังอย่างอัศจรรย์ เลิกบาปอย่างอัศจรรย์ เลิกท้อใจอย่างอัศจรรย์ รักคน อย่างประหลาด และมีความเชื่ออย่างอัศจรรย์ ขอบพระคุณพระเจ้า เราทั้งหลายจะเดินติดตามพระเจ้า และเราแสวงหาชัยชนะที่พระองค์จะประทานให้กับเรา เราแสวงหาชีวิต ที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย ผู้ใดล่ะที่จะอวยพรเราผู้ใดล่ะที่จะช่วยเรา ผู้นั้นคือพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ ผู้รักความยุติธรรม ผู้ชอบธรรม และผู้ที่รักผู้ที่ดำเนินในทางของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพรพี่น้องของลูกทุกคน ที่รักทางของพระเจ้าชีวิตของพวกเขาจะจำเริญขึ้น ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน